ตอนนี้หลักๆเลยที่จะดึงเงินออกมาใช้เนี่ยท่านโฆษกฮะกำหนดหรือยังฮะว่าจะดึงมาได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินที่เราสมทบไปแล้วฮะ
ดึงมาใช้นี่หมายถึงว่าขออะไรคะขอเลือกขอกู้ขอคืน
เอา ขอเลือกก่อนก็ได้ท่านโฆษกขอเลือกนี้อาจจะได้กี่เปอร์เซ็นต์
ไล่ไปเลยก็ได้ฮะท่านโฆษกฮะ
ขอเลือกเนี่ยหมายถึงว่าเขามีสิทธิ์เลือกก่อนเนี่ยกฎหมายเก่านะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าส่งเงินครบ180เดือนอายุ55ลาออกจากงานต้องรับบำนาญเท่านั้น
อ่า
นะคะถ้าส่งไม่ถึง180เดือนอายุ55แล้วลาออกจากงานรับบำเหน็จได้
ครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายใหม่นี้เราบอกว่าเราเปิดโอกาสให้คุณเลือก
ค่ะ
คุณสามารถ
อ่า
อืม
เลือกรับบำเหน็จหรือบำนาญก็ได้อันนี้คือเลือกรับ
ค่ะ
ค่ะนะคะอันนี้คือขอเลือกนะคะ
อ่า
ครับ
ทีนี้ขอคืนเนี่ย
อืม
จะเงื่อนไขว่าต้องเกิดเหตุการณ์ทางวิกฤตเศรษฐกิจนะคะหรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ประกันตนมีความเดือดร้อนต้องจำเป็นเป็นการใช้เงินในการดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อื
ครับ
ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนทั่วประเทศก็อาจจะประกาศว่าจังหวัดเนี้ยเกิดเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้น้ำท่วมหรือว่าเกิดโรคระบาดใหญ่ในจังหวัดนี้จังหวัดนี้เราก็จะมีประกาศออกไปว่าขอ
ม
อืม
จังหวัดเนี้ยผู้ประกันตนขอคืนใช้ได้บางส่วน
ครับ
ค่ะ
เราจะเอาไปใช้ในการประกอบ ใช้ในการดำรงชีพนะคะอันเนี้ยเขาสามารถเอาขอได้บางส่วนโดยที่ต้องมีเงื่อนไขจากของเราว่าขอไปแล้วเขาจะต้องโดนหักตอนที่เขารับบำนาญชราภาพถ้าเขาไม่คืนแต่ถ้าเขาอยากรับบำนาญชราภาพเต็มอัตราเขาต้องคืนในส่วนที่เขาขอไปแล้วเราก็
อืม
ค่ะ
จะมีหักเงินที่ว่าเราเสียโอกาสในการนำเงินไปลงทุนก็จะมีหักตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
อืมครับท่านโฆษกครับขอขยายความตรงขอคืนอีกนิดหนึ่งนะฮะว่า
อันนี้ขอคืน
อ่า
อย่างตัวขอคืนเนี่ยเราจะขอคืนได้ยอดเงินเนี่ยมันประมาณสักเท่าไหร่อะฮะที่จะขอออกมาได้อะฮะ
ขอคืนอาจจะมีตั้งเงื่อนไขไว้มันขอกู้30% ไม่เกิน
ค่ะ
30,000 อะไรพวกนี้ค่ะใช้ใน
อ๋อ
ฉุกเฉินจำเป็นเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
อืมครับ
อันนี้สมมติไว้นะคะสมมติให้ฟัง
ค่ะค่ะ เรายังไม่ได้เคาะใช่ไหมคะว่าจะได้30%หรือเปล่าหรือว่าได้วงเงินไม่เกิน30,000หรือเปล่าถูกต้องไหมคะ
ยังไม่เคาะค่ะยังไม่ต้องเรา
อื
อ๋อ
ต้องทำควบคู่ไปกับที่เราจะเสนอกฎหมายไปอันนี้ค่ะทางเราก็จะมาคิดวิธีการที่จะให้
ม
ค่ะแล้วก็ออก
ค่ะ
อืม
ตั้งคณะกรรมการตั้งอะไรเพราะว่าของเราต้องผ่านบอร์ดด้วยนะคะทุกอย่างต้องผ่าน
ครับ
อืม
บอร์ดประกันสังคมอะค่ะ
อืม ครับ
นะคะอันนี้คือการขอคืน
ค่ะ
ครับ
ข้อที่สองทีนี้ ขอกู้
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเราไม่ได้เอาเงินไปให้ธนาคารนะคะเราแค่เอากระดาษไปค้ำประกันให้ว่าผู้คนนี้มีเงินบำนาญอยู่กับเราเท่านี้
ค่ะ อ่า
คุณจะให้เขากู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ธนาคารที่จะมาทำ MOU กับประกันสังคมจะต้องบอกกำหนดอัตราดอกเบี้ยว่าเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราก็เป็นเอาเงินเอาเป็นกระดาษเนี่ยไปค้ำประกันเราไม่ได้เอาถอนเงินสดไปค้ำประกันนะคะ
อ๋อค่ะ
เราเอาแค่กระดาษที่เป็นหลักฐานไปค้ำประกันว่าเขามีเงินอยู่กับเราถ้าผู้ประกันตนเบี้ยวการชำระหนี้เรารับผิดชอบเอาเงินอันนี้ไปจ่ายแทน
อืม อืม
ค่ะ
แต่ก็มีผลกระทบต่อผู้ประกันตนคือเวลาคุณรับบำนาญคุณก็จะโดนหักในส่วนนี้พร้อมดอกเบี้ยที่ธนาคารคิด
อื
อืม
ทั้งเงินที่เราเสียเวลาในการ
ม
เสียโอกาสในการนำเงินไปลงทุนเราก็จะมีการคิดตรงนี้ซึ่งเขาถ้าเขาไม่จ่ายเขาก็ได้รับเงินบำนาญน้อยลงอะค่ะ
ค่ะคือตามหลักการเราเข้าใจอะค่ะท่านโฆษกแต่เนี้ยอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าหลักการที่ว่านี่แหละมันเป็นการให้เอาเงินอนาคตในแบบโอ้โหยังไม่ชราภาพแต่เอามาใช้ก่อนแล้วพอชราภาพจริงๆบางคนอาจจะไปเบี้ยวหนี้เพราะว่าเอาเงินชราภาพไปค้ำเงินกู้อย่างเงี้ยค่ะตรงนี้มันจะเป็นปัญหาในอนาคตไหมคะเรามองยังไงอะคะ
จริงๆเราไม่ได้เอาเงินก้อนไปค้ำมันไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
อืม
คนไหนที่จริงๆแล้วผู้ประกันตนทั้ง10
ค่ะ
กว่าล้านคน
อ่า
นะคะเขาไม่ได้กู้ทุกคนคิด
ครับ
อื
ว่าไม่ได้กู้ทุกคนเพราะว่าหลักการกู้เราก็ต้องมีเงินดอกเบี้ยต้องมีเงินค่าเสียโอกาส
ม
อืม
การนำเงินไปลงทุนซึ่งอันนี้เราจะทำรายละเอียดออกมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เวลาเราจะประกาศให้ใช้เราต้องบอกหลักเกณฑ์ว่าหลักเกณฑ์ที่คุณจะมากู้อย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราตั้งทางหมายถึงว่าเราทำข้อกำหนดข้อกฎหมายอะไรไว้หมดแล้วที่จะไม่ให้กองทุนมีความเสียหายอะค่ะ
อืมครับเบื้องต้นท่านดูตามไทม์ไลน์แล้วครับท่านโฆษกฮะหลักเกณฑ์ต่างๆน่าจะออกมาเมื่อไหร่แล้วก็กฎหมายเนี่ยน่าจะเริ่มมีผลบังคับใช้ได้เมื่อไหร่ฮะ
อ่า
น่าจะต้นปีหน้าค่ะ
เป็นต้นปีหน้านะฮะ
ค่ะ
ท่านโฆษกครับมันก็มีการแสดงความเป็นห่วงเหมือนกันนะครับว่าการปรับเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อฐานะของทางกองทุนประกันสังคมตรงนี้เราจะได้รับผลกระทบไหมฮะ
อันนี้ผลกระทบไม่มากค่ะ เราคิดดูแล้วเรานักสถิติที่จะคำนวณแล้วผลกระทบในการที่เราเอาเงินมาค้ำประกันเราไม่ได้เอาเงินค้ำประกันเราเอาแค่หลักทรัพย์ค้ำประกันแต่ถ้าใครเบี้ยวหนี้เราก็ไปชำระหนี้แทนแต่เวลา
อืม
ค่ะ
เขามีสิทธิ์รับบำเหน็จบำนาญเราก็หักคืนกองทุนเหมือนเดิมอะค่ะ
อื
ค่ะ
แล้วก็เราก็หักค่าเสียโอกาสของเราที่นำเงินสมมติว่าเรานำเงินปีนี้ไปลงทุนได้
ม
4%
ครับ
อ่า
เราต้องหักเขา 4% เพิ่มเข้ามา
ค่ะ
4% เพื่อที่เอาเงินที่เราไปลงทุนที่เราเสียโอกาสเข้าในกองทุนเหมือนเดิมค่ะอันนี้รับรองไม่ทำให้
ค่ะ
กองทุนมี